แหมช่างภูมิใจที่เกิดมาเป็นคนไทยเสียจริงนะครับที่เรามีภูมิลักษณ์อันสวยงามหลากหลายจนกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญระดับชาติแต่นอกเหนือจากนั้นเชื่อไหมครับว่าเรายังมีแหล่งซากดึกดำบรรพ์ที่น่าสนใจและหายากเป็นอย่างยิ่ง เราทราบมาแล้วว่าซากดึกดำบรรพ์หรือฟอสซิลที่เราค้นพบในปัจจุบันทำให้เราสามารถย้อนรอยหาอดีตการของสิ่งมีชีวิตได้และฟอสซิลสิ่งมีชีวิตที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดอยู่ในตะกอนหินวัดอายุได้ 2,700 ล้านปีมาแล้วโอ้โหเก่ามากนะครับ แต่ถ้าจะย้อนรอยหาต้นกำเนิดมนุษย์ก็คงต้องศึกษาจากฟอสซิล มนุษย์ที่เราพบล่าสุดมีอายุถอยหลังไปเมื่อ 5 ล้านปีมาแล้วนี่เองแต่ก็เหลือเชื่อว่ามนุษย์จะมีวิวัฒนาการทางสมองเร็วมากจนดูเหมือนจะเป็นเจ้าแห่งโลกไปซะแล้ว คงสงสัยกันว่าทำยังไงถึงจะรู้ว่าที่ไหนมีฟอสซิลก็นอกจากใช้เครื่องมือไฮเทคแล้วส่วนใหญ่พบด้วยความบังเอิญครับเช่นชาวบ้านขุดดินทำบึงหรือการทำเหมืองแร่ก็ไปเจอกระดูกบ้างเปลือกหอยบ้างอยู่บ้านว่างๆลองขุดดินดูบ้างสิครับเพื่อเจอฟอสซิลก็ได้ ในเมืองไทยเรานับว่าโชคดีครับที่มีแหล่งฟอสซิลมากมายกระจัดกระจายอยู่ตามภูมิภาคต่างๆหลายคนคงเคยได้ยินหรือไปเที่ยวสุสานหอยล้านปีที่จังหวัดกระบี่มาแล้วนะครับที่นั่นเราพบฟอสซิลหอยน้ำจืดอายุกว่า 40 ล้านปีมาแล้วอ้าวสงสัยอีกแล้วใช่ไหมล่ะครับว่าจะเป็นหอยน้ำจืดได้ยังไงในเมื่อปัจจุบันสุสานหอยนี้อยู่ติดทะเลก็เป็นเพราะว่าเราสังเกตเห็นชั้นหินที่เกิดจากการสะสมตัวของตะกอนดินเหนียวและพบลิกไนท์ที่บอกว่าเคยมีซากต้นไม้ทับถมกันอยู่มากมายด้วย และถ้าจะลองสลับกันว่าเราจะเจอฟอสซิลหอยน้ำเค็มบนภูเขากันบ้างได้ไหมเอ่ย โอ้ยเป็นไปได้สิครับในภูเขาลูกนี้เราพบฟอสซิลหอยน้ำเค็มและปะการังบางชนิด ปะการังก็พบในทะเลเท่านั้นล่ะครับอายุก็ประมาณ280ล้านปีมาแล้ว อธิบายทางธรณีวิทยาง่ายๆก็คือ บริเวณนี้เคยจมอยู่ใต้ทะเลมาก่อนต่อมาเจ้าเปลือกโลกขยับตัวและยกบริเวณนี้ให้สูงขึ้นนั่นเองล่ะครับ นอกเหนือจากนั้นเรายังพบฟอสซิลอื่นๆที่น่าสนใจมากมายเช่นฟอสซิลปลาน้ำจืดดูสิครับยังมีลวดลายของเกล็ดและลำตัวสวยงามมาก ฟอสซิลหอยงวงช้างที่สมบูรณ์และมีลวดลายชัดเจน ฟอสซิลพืชจำนวนเฟิร์นและพืชน้ำ ฟอสซิลทางเดินของหนอนโบราณ ฟอสซิลช้างโบราณที่พบมากมายในภาคอีสานบ้านเรา และยังมีฟอสซิลจระเข้ วัว หอยกาบยักษ์ โอ้ยมากมายจริงๆครับ ในบ้านเรามีผู้สนใจศึกษาฟอสซิลและพยายามดั้นด้นหาฟอสซิลใหม่ๆจนพบฟอสซิลที่สามารถเขย่าวงการฟอสซิลและตีข่าวดังไปทั่วโลกได้เลยก็คือการพบฟอสซิลเอฟหรือฟอสซิลระหว่างมนุษย์กับลิงในบ่อทรายท่าช้างโคราช การค้นพบครั้งนี้ทำให้เราสามารถศึกษาถึงประวัติต้นตอของการเกิดมนุษย์ได้มากขึ้นและชัดเจนยิ่งขึ้น น่าชื่นใจอีกแล้วที่เมืองไทยเราก็มีซากดึกดำบรรพ์ไว้ศึกษามากมายแต่น่าเสียดายว่ายังมีฟอสซิลจำนวนไม่น้อยที่อยู่ในตลาดมืดและบ้างก็ถูกทำลายไปด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ ยังไงก็ฝากพวกเราช่วยกันดูแลด้วยนะครับ